เอาต้นใหญ่ๆแล้วกันนะ โอ้ยนี่หนึ่งต้น ไปตัดผักกาดเขียวสเปนอีกแล้วนะ มีลูกค้าออเดอร์มาค่ะ ถุงใส่แล้วก็นี่ไป วันนี้ไม่ได้มาตัดคนเดียวนะคะ คุณสามีเข้ามาช่วยด้วย คุณสามีเขาตัดอยู่ฝั่งโน้นค่ะ โอ้ยสวยสวยสวยลมหนาวมาแล้ว หนาวจริงๆเลย มาช่วยกันทำมาหากินตัดผักขาย ลาลาลา คุณสามีเขากำลังมัดอยู่นะ1 กิโลค่ะ ประมาณกำแบบใหญ่ๆเลยนะ แล้วก็จะไปตัดเพิ่มวันนี้ก็จะเอาไปกินด้วย
Pongo aquí junto.
ปลาคอตา
Mira, yo ahora yo pongo más de un kilo, un kilo. Este, ¿no? Aquí le pongo.
นะมา
Yo te dije.
นี่สองกำสวยๆกำละ1 กิโล สวยมากทุกคน
Kilo de calidad.
ดอกไม้
Galicia calidad. Perfecto.
Muy bien. No, ¿qué pasa?
Muy bien, muy bien. No, no acaba.
อันนี้เดี๋ยวจะเอาไปต้มกินนะคะ เดี๋ยวเรามาดูนะว่าเขาต้มกันแบบไหนว่าเมื่อวานซื้อของมาแล้ว มาเด็ดพริกหวานแดงยักษ์สเปนไปด้วยนะเขาสั่งด้วยค่ะ เราก็จะเอาลูกสวยๆแบบว่าสุกเต็มที่นะ โอ้ยลูกมันแบบสวยมากเลยอะ โอ้ยลูกนี้ใหญ่สวยมากอะเด็ดพริกทอดขายด้วยนะคะ โอ้ยต้มยำจะมาจับมือทำไมกำลังทำงานอยู่เนี่ย พริกทอด เม็ดใหญ่เบิ่มสวยมาก พริกหยวกด้วยค่ะ เอาแบบอ่อนๆแม่เขาแล้วกันเนาะสวยๆด้วย จริงมันก็อ่อนหมดเลยนะคือแบบเนี้ยกำลังน่ากินอะ ผัดกินอร่อยมาก นี่เลยอุ๊ย นี่เห็นไหมสวยมากๆทั้งคันรถนี่เลยนะคะเอาไปขาย ได้อยู่นะหลายบาทไทยอยู่นะคะ ใส่ถุงไปให้หมด นี่นะเอาเกาลักไปให้ด้วยค่ะแล้วก็มีแอปเปิลแล้วก็มะนาวด้วยนะ สามีเขากำลังจะออกไปขายเนาะ ในตัวเมืองอะค่ะ ไปทำธุระด้วย แล้วก็มากินอาหารเช้าหน่อย นี่นะเนื้อก็จะเอามาแบ่งใส่ประมาณนี้นะคะแล้วก็นี่ไขมันก้อนๆแบบนี้ค่ะ แล้วก็ไม่รู้เขาทำแบบไหนนะ คุณสามีบอกว่าให้เอาเกลือออกหน่อยเพราะว่าเกลือมันจะเยอะเกินไปแล้วมันจะเค็มเดี๋ยวเราใส่ทั้งหมดนี้เลยนะจะได้แบบว่าอร่อยนะคะนัวๆใส่เนื้อลงไปเนื้อมันก็เค็มอยู่แล้วเนาะ แล้วก็ใส่ลงไปเลยอันนี้ก็เค็มหน่อยๆโอ้ ส่วนผักเนี่ยรสก็ล้างหลายน้ำแล้วนะก็เอาแช่ไว้ด้วยค่ะ เดี๋ยวเราก็จะมาตัดมันนะ ต้มไปประมาณ20 นาทีได้นะเนี่ย ถั่วขาวด้วยนะคะจากสวนนะ ขุ่นๆนัวๆแล้วนะเราก็จะใส่ผักลงไปเลยค่ะ เดี๋ยวมันก็ยุบนะ ผักก็สุกแล้วนะจะใส่มันฝรั่งนะคะต้มไปอีก15 นาทีก็ใช้ได้แล้ว สุกแล้วนะสีสวยมากเลยหอมหอม มาตามเก็บพริกหวานแดงยักษ์นะคะต้องเก็บให้หมดนะเยอะมากจริงๆค่ะทุกคน เอาใส่ตะกร้าไปให้หมดเลย เอ้ย ว้าวว้าวต้มยำ ดูสิคะ ลูกมันแบบว่าสวยแดงเต่งตึงมาก คือมันแดงสุกจริงๆแล้วนะคะ เสร็จแล้วพริกทอดสเปน ดูความ หนักแน่น <laughs> เยอะมากขนาดไหน หยวกอิตาลีก็ ต้นเก่าๆนี่ก็ยังมีอยู่นะอันนี้ใหญ่เบ้อเริ่มเลย นี่ด้วยเด็ดไป หลุดง่ายๆเพราะมันแก่แล้วนะ มีพริกหยวกสีเหลืองด้วยนะเราก็คิดว่ามันน่าจะเก็บได้นะเดี๋ยวให้คุณสามีเขามาดูดีกว่า มะเขือเทศเชอรี่เนี่ย ก็ยังมีให้เก็บอยู่นะ ต้นมันเริ่มแห้งเน่าไปบ้างแล้วนะ จะไปหมดแล้ว มะเขือเทศก็ได้เยอะอยู่เหมือนกันนะ2ตะกร้าเลย แดงๆทั้งนั้นเลยอ่ะโอ๊ย เอ้ยดูดิ สุดยอด เป็นไงบ้างคะ
โอเค
เอาไป ไหนเป็นไงดูดิ
ทำงานน่ารักจัง ไปไหนเนี่ย
หนักไหม
นะคะ
หนักมากๆ โอ้ยทั้งหมดนี่เลย เก็บมาวันนี้ เยอะมาก
เก็บผักเข้าบ้านเนี่ยมาหมดทุกอย่างแล้วนะ ตอนนี้รถก็ขอมาชิมก่อนค่ะ เพราะว่าเมื่อตอนกลางวันเนี่ยไม่ได้กินนะมันเสร็จแล้วนะคะ โอ้โหรสชาติออกมานะคะ ทุกคนหอมหวานมากๆเลย เพราะว่าเป็นผักสดๆนะ และอีกอย่างหนึ่งต้มจนแบบเปื่อยมากเลย กินเข้าไปเนี่ย รสชาติดีจริงๆเลยค่ะ และบอกตามตรงว่าถ่ายดีมากๆ ส่วนลูซี่เนี่ยก็อาบน้ำเรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนนี้นั่งกินไข่เจียวค่ะ อาหารโปรดของเธอนะ เวลาก็เกือบประมาณ2ทุ่มกว่าๆแล้วค่ะ รถก็ทบทวนการเรียนสักนิดนึง ลูซี่เนี่ยก็จะได้เข้านอนแล้วนะคะ เดี๋ยวคลิปนี้รถไปก่อนนะทุกคนขอบคุณมากๆเลย สวัสดี